สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมก็ได้นำพระปิดตาเนื้อผงคลุกรัก หลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์เอามาให้เพื่อนๆได้ชมแล้วก็ได้ศึกษากันนะครับ พระองค์นี้ยังไม่ได้ผ่านการใช้ แล้วก็เป็นพระเก่าเก็บจริงๆ พระที่อยู่ในหีบในห่อที่ไม่ได้โดนแสงไม่ได้โดนฝุ่น เป็นพระเก่าเก็บจริงๆ เนื้อผิวองค์พระจึงได้แห้ง แล้วก็ไม่ได้สกปรกได้แห้งแล้วก็มีคราบเนื้อผงสีขาวจะติดปกคลุมในส่วนที่เป็นส่วนลึกขององค์พระ ถ้าเพื่อนๆสังเกตให้ดีจะเห็นความเหี่ยวย่นของเนื้อพื้นผิวขององค์พระเนี่ยความเหี่ยวย่นจะเกิดจากธรรมชาติ พระที่ผ่านกาลเวลามาเป็นร้อยปี ผมจะค่อยๆซูมดึงเนื้อขึ้นมาให้เห็นนะครับ เนื้อองค์พระก็เป็นเนื้อผงคลุกรักนะครับ พระของหลวงพ่อแก้วเนี่ยเนื้อพระเขาจะมีความละเอียด ในการบดทำเนื้อพระเนี่ยทั้งลักทั้งอะไรเนี่ยจะต่างจากหลวงพ่อเกจิองค์อื่น คือเนื้อพระจะมีความละเอียด แล้วเศษของว่านที่ผสม ไม่ว่าจะเป็นไม้กุ๊กไก่ว่านกลางๆที่หลวงพ่อเอามาใช้เนี่ยซึ่งเน้นเกี่ยวกับเรื่องเสน่ห์มหานิยม จะบดละเอียดผสมอยู่ในเนื้อพระ ถ้าเราเอากล้องที่มีความละเอียดตั้งแต่ 60x ขึ้นไป เราก็จะเห็นเศษของเนื้อว่านนะครับ จะอยู่เป็นจุดๆกระจายทั่วองค์พระ พระของหลวงพ่อแก้วนะครับ อย่างพิมพ์ใหญ่ พิมพ์กลาง พิมพ์เล็กนะครับ เท่าที่ผมศึกษาดูแล้วเนี่ยการดูตำหนิพิมพ์เนี่ยของคือผมก็ซื้อหนังสือของสมาคมมาศึกษาด้วยนะครับ แล้วก็ศึกษาจากของจริงด้วย ทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพระของหลวงพ่อแก้วเนี่ย พิมพ์ใหญ่เนี่ยมันไม่ได้มี พิมพ์สองพิมพ์ นะครับ คือไม่ได้มีบล็อกเดียว มีหลายบล็อกแล้วก็ตำหนิของพระเนี่ยก็ แต่ละบล็อกก็ไม่เหมือนกันนะครับ ก็ ใช้ในการพิจารณานะครับก็คือ ดูเนื้อ พื้นผิวขององค์พระเนี่ยเนื้อเป็นหลัก แล้วความเป็นธรรมชาติ ขององค์พระเนี่ย สำคัญนะครับแล้วประกอบกับพิมพ์ นะครับ พวกนี้เราจะประมวลผลเอามารวมๆกันแล้วก็ใช้ในการพิจารณา แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าพระ ทำพระเก๊พระปลอมพระเลียนแบบเนี่ยก็ทำออกมา ได้ ใกล้เคียงนะครับ ถ้าเราไม่ศึกษา นะครับไม่ศึกษาไม่ทำความเข้าใจ ให้ดีนะครับเราก็อาจจะ ได้พระเก๊มานะครับ อย่างที่พระเก๊เขาทำออกมาเนี่ยผมมองว่าตอนนี้เขาทำออกมาก็โอเคแล้วเพราะว่า ผมจะไม่ไปติอะไร นะครับว่าต้อง พระเก๊ทำตรงนั้นตรงนี้มันมีตรงนี้มันไม่ใช่อะไรไม่ได้ตินะครับเพราะว่าที่เขาทำเนี่ยมันดีแล้วเพราะว่าหนึ่งเลย มันดูง่ายว่าเป็นพระเก๊นะครับเพราะว่าถ้าไปติแล้วบางที ไปแก้ ข้อบกพร่องต่างๆแล้วมันก็จะดูยากนะครับคราวนี้มาดูของเรานะครับเห็นไหมครับ ซอก ตรงศอกด้านซ้ายมือจะมีเนื้อเกินเป็นจุดนะครับ เป็นจุดขึ้นมานะครับ เป็นความเป็นธรรมชาตินะครับ ไหล่ขวาขององค์พระนะครับ จะเว้าลงไปนะครับนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ ด้านหลังนะครับ ด้านหลัง แบบ คือการทำพระ ที่เป็นทรงพระปิดตา ทำด้วยเนื้อโลหะนะครับ แล้วก็ใช้ กดลงไปทางด้านหลังเพื่อให้ พระเนี่ยลงไปสู่บล็อกด้านหน้า เนื้อได้เต็มแล้วก็ อาจจะสามารถดึงออกมาได้นะครับโดยใช้ไอตัว บล็อกแบบด้านหลังเนี่ยครับกด นะครับ มันก็ดึงออกมาจาก บล็อกด้านหน้าได้ นะครับ ผิวด้านหลังจะเห็นนะครับว่า จะมีความเหี่ยวย่น มากเลยพระองค์นี้ถือว่าสวยมากนะครับ สวยสวยมากๆเลย ความเหี่ยวย่นเป็นธรรมชาติมาก คราบ แป้งนะครับที่เห็นอยู่ในซอก ขององค์พระคือนิ้วเราจับไม่ถึงเนี่ยคราบเนี่ย จะเป็นคราบลางๆอ่อนๆคือการระเหยของ ความชื้นขึ้นมาแล้วก็นำพาทั้งน้ำมัน ขึ้นมา แล้วก็พาผงปูนขึ้นมาด้วยผงปูนก็เป็นผงปูนพุทธคุณ ที่เอามาคลุก กับเนื้อรักเนี่ย ขึ้นมาก็ติดเป็นคราบที่เห็น คราบอ่อนๆพระนี่ไม่ได้ผ่านการจับเลยนะครับ ก็มาจับไอตอนผมทำคลิปเนี่ยแหละมันมีความจำเป็นต้องจับ นะครับก็หลังจากนี้คงไม่จับแล้วแล้วก็เห็นขอบ จะมีความบางไม่หนา ครับอันนี้ก็เป็นกล้อง2เลนส์นะครับ เลนส์ใหญ่นะครับที่เราเห็นนะครับจะเป็นเลนส์ 30x นะครับ ก็ใช้ส่องดูรายละเอียดของ องค์พระนะครับ แบบไม่เจาะลึกนะครับก็จะเห็นรายละเอียดขององค์พระทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตำหนิเป็นอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนอันเล็กเนี่ยจะเป็น 60x นะครับซึ่งจะเป็นเลนส์ที่เจาะทะลุทะลวงนะครับ ถ้าคนที่ ดูพวกพระเนื้อผงพระสมเด็จอะไรพวกนี้นะครับก็จะใช้ตัวนี้ในการเจาะดูเนื้อนะครับ จะให้รายละเอียด ดูแคลไซต์ดูอะไรมันจะให้รายละเอียดได้ดีมากนะครับแล้วก็จะมีไฟ2ดวงนะครับเนี่ยครับทั้งซ้ายทั้งขวาเห็นไหมครับถ้าดู 60x ก็ปรับไปทางซ้ายนะครับดู 30x ก็ปรับมาทางขวานะครับ ส่วนอันนี้นะครับ ก็จะเป็นแม่เหล็กแรงสูงนะครับที่ใช้ในการตรวจดูนะครับ พระสมเด็จนะครับวัดระฆังนะครับว่ามีผงเหล็กไหลไพดำผสมอยู่หรือเปล่านะครับก็จะใช้แม่เหล็กแรงสูงอันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นกล้อง 1000x นะครับที่ผมใช้อยู่นะครับใช้ดีมากครับตัวนี้ก็มีความเสถียรมากนะครับคือภาพ ไม่ เขาเรียกอะไรไม่โคงเคงไปไม่โคงเคงมานะครับเจาะลึกเห็น นะครับทำให้เราเห็นอะลาโกไนท์นะครับการก่อเกิดของ เนื้อปูนนะครับก็จะใช้ตัวนี้นะครับจะมีจอให้ดูนะครับ อันนี้เขาจะมีจอมาให้เลยนะครับ ก็จะสะดวกนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้โทรศัพท์นะครับ แต่ถ้าเราใช้รุ่นนี้ 1000x นะครับก็จะ ใช้ USB ที่ต่อจากตัวกล้องเนี่ยนะครับเข้ากับโทรศัพท์นะครับ ในรุ่น Android นะครับก็เพื่อนๆท่านไหนสนใจก็สั่งเข้ามาได้นะครับ การใช้น้ำยาทดสอบแคลไซต์นะครับ ให้หยดน้ำยานะครับ เพียง1หยดเล็กๆเท่านั้นนะครับ สังเกตการเกิดฟองนะครับ อย่างที่1เลยนะครับ ไม่มีฟองแสดงว่าพระไม่ได้ทำจาก ปูนเปลือกหอยนะครับ อาจจะทำมาจากเรซินนะครับ 2นะครับ ฟองเล็กเกาะติดอยู่ที่ผิวพระไม่ขยับไม่ขยื่นเลยนะครับ จะเป็นพระใหม่นะครับ 3 ฟองเล็กลอยขึ้นเร็วเป็นพระที่อายุอยู่ในหลัก10ปีนะครับ ไม่ทันยุคสมเด็จโตนะครับ 4 ฟองเล็กและฟองใหญ่สลับกันลอยขึ้นนะครับ เป็นพระที่มีอายุ อาจเป็นพระที่อยู่ในยุคปลายหรือยุคกลางที่ทันสมเด็จโตครับ 5 ฟองใหญ่ลอยขึ้นนะครับ และอยู่ในหยดน้ำได้นานนะครับ เป็นพระเก่ามีอายุนะครับ เป็นพระยุคต้นที่สมเด็จโตสร้างแน่นอน ขอบคุณครับ
ถ้าเพื่อนๆชมแล้วถูกใจก็กดถูกใจนะครับ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ จะมี3ข้อให้เลือก เราก็เลือกคำว่าทั้งหมดนะครับ แล้วกระดิ่งจะคอยเตือนเวลามีคลิปใหม่ออกมานะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมด้วยนะครับ